สวัสดีครับลูกคิวแสนดีครับ
คนหนัก ฮะ
ฮะ
เครื่องคนเดียว
นี่ครับ ยกเครื่องขึ้นนะครับ
คนหนัก แต่คนเดียวใส่ยาก ลูกพี่ยังไม่ช่วยใส่น็อตเลย
นะครับ ลูกพี่ใส่เก็บอยู่แต่น็อตไม่ได้ แต่น็อตไม่ได้ นี่ครับ
ลองดู เครื่องซิ่งเครื่องซิ่ง
เนี่ย
นึกว่าลืมใส่ไปกินชัก มันอันนี้ตอนแรก
ตอนแรกอะไร
มัน น็อตของไอ้ ตัวรัดยางไฟอ่ะ มันรู
โดด
ดพอ ใส่ไปอันนี้มันไม่อยู่ สตาร์ท เร่งได้นิดเดียวเอ๊ะหลุด
จุดเลย
เลยเอาไปเข้า
เข้าครึ่ง ครึ่งก็เอามาใส่เลย
นี่เขาทำรถแบบนี้
กับข้าวมาแล้วครับ
แต่ผัดซีอิ๊ววันนี้
ผัดซีอิ๊ว
มือลื่นน้ำมัน
ไม่ได้โต้ตัดได้ไหม
ฮะ
ไม่ได้โต้ตัดได้ไหม
เดี๋ยวใส่ท่อเดี๋ยวประกอบ แป๊บเดียว ตอนนี้มือลื่นน้ำมัน
ครับที่
อ๋อ
หลุดอีก
อืม เดี๋ยวพาเสียคิวไปซิ่งดีกว่า ทำเสร็จพาเสียคิวไปซิ่ง
เอาตัวหลุดเลย
ไม่ดี
ฮะ
มันรบก
เอาตัวอะไรไม่ดี
วนชาวบ้านเสียงดัง
อ๋อ
เยอะครับเยอะ
<coughs>
ครับ
ไปเรียอะไรสาวน่ะ
ลองดู
เรียกมันดูเลย
ไม่ต้องกลัวป้า ลองดูได้ซาเล้งนี่ป้าหัดง่ายเลย เชื่อผม ถ้าผมหัดให้ก็เป็นนะ หัดให้แค่วันเดียวเป็นเลย
เป็นหยดตะมองตุก
ถ้าบาปแกโดยให้แกเขียนมานะโอ้
กินข้าวมาเลย
เออนี่น่ะดูอ่ะ
อื้อหือ
ขับไม่เป็นคุณเอาก็ได้วะ
แกติดเครื่องแล้วแกใส่เกียร์แล้วแกก็เร่งเบาๆได้ ง่ายจนเนาะใช่ไหม
พ่อก็ขี้เป็นพ่อไอ้ดมมันละ
เออแกขับยังไงมันกับคนไม่มีสมองแกเลี้ยวนี่
ตีวง ไอ้นั่นแล้ว
ไม่ใช่แกติดเครื่องแล้วแกหักพวงมาลัยแล้วแกก็เลี้ยวให้คว่ำเลย
อ๋อ
เออให้คว่ำมันก็คว่ำเลย ไม่หันให้มันตรงๆมันก็ตรงเนี่ยเนาะ
คนไม่รู้เมื่อไร
โอ้
นึกว่าขี่จากไอ้มอเตอร์ไซค์อ่ะไม่ได้ขี่
มันขี่เหมือนมอไซค์แหละเนาะ
เหมือนกันแล้วแต่ว่ามันมี ตัวเล็กนิดเดียวเองแบกข่าว
ตัวเล็กไม่ได้ครึ่งแกนะ
ยังกันน็อตอยู่ครับ
ธรรมดาที่ไหนนะเออตีเข่าได้ยกเลยครับเออ เดี๋ยวพาแกกินต้นสาม
ให้แกหัดขับเลย
ให้แกขับไม่เป็น
เดี๋ยวเปื้อตุมุย
แรงแกเยอะอย่างนี้ขับได้หมดเลย
ใหญ่น้ำเลือกเรา
แต่โต้ได้แล้ว
ใจเย็นลูกพี่
แต่โต้แต่ก็เล่นให้ดูดิอีกรอบหนึ่ง
ลูกการมาคุยบายกินเดินแล้ว
ยังไม่ได้นะอันนี้เลย
เลย
ครับเลย
ไป
อ๋อแต่ ยังไม่ไต่นู่นเลย ไต่ตีตัวตาน่ะ ยังไม่ไต่ตัวตาตานี่ไง <laughs> นี่ไต่พร้อม เตรียม
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวแล้วไม่ต้องกลัว
ปากกลัวปากกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไอ้คนไม่เคยขับก็กลัวเลยนะโอ้โห
ปากเกิด ไปเกิดนี่ถ้าแกขับเป็นก็ดี
อืม
ไปไหนง่าย
นี่ครับ
แต่จิตบ้านนาราน้อยอ่ะ ขี่มอไซค์ชนยุงทีเดียวเท่านั้นนะไม่จับเลย เกือบตายแกบอกว่า
อ๋อ
นี่ ก็ได้แย่เพิ่มก็เราปะเคยกี้ได้รับเราสิ่งนั้นจะย้ายรถเป็นไรนี่น้ำมันหมดแต่จิ้มก็เพียถา
สวัสดีครับคิวแสนดี เดี๋ยววันนี้จะพาเสียคิวไปซิ่งสักหน่อย
อืม จริง
เอาให้เย็บคางไปอีกข้างหนึ่ง
ดี
เดี๋ยวข้าวที่บ้านนะครับอยากกินข้าวต้มโรงพยาบาล
จะไปหยอดข้าวต้มเลย
คางแตก ตอนปีใหม่ พึ่งเดี๋ยวนี้
เมาหรือเปล่าตอนนั้น
ไม่ได้เมา
เป็นไร
ขับรถเอง
แรง เข้าปลายนี่
ไม่ชน
ตอนไหน
ในล้ม
อ๋อ
มันไหนนี่ ยกล้อแล้วมันล้ม ล้มแล้วมันเทไปชนป้ายบ้านผู้ใหญ่
อ๋อ
ชนใบป้ายที่เขียนว่าบ้านผู้ใหญ่บ้าน นั่นแหละ เทไปชนนั่นแหละ
ตรงมือโดนอะไร
นั่นเอง นะ
ตรงมือ
ไหน
ตอนนั้นอ่ะ
ก็รถล้มเลย
ตอนล้มเหมือนกัน
นิ้วหัก ล้มพร้อมกันเลยทีเดียว
อ๋อ
เย็บคาง8 เข็ม หน้า จากตัวนี้แหละลงมาหาคาง เราตัวนี้เลย นิ้ว2 นิ้วหัก แผลตามมือ เสื้อขาดเลย <laughs> จากล้อล้ม ล้มแล้วมันเทไปจนชนไหนชนป้ายบ้านผู้ใหญ่ ป้าย
ไฟลมไหม
อ่ะ
ไฟลมไหม
ไม่ล้มไม่อยู่งั้นเลยรถอัดเลย
อ๋อ
มันคนนะรถอัดเลย
ไปกินข้าวต้มโรงพยาบาลนะ
ไม่ได้กินเยอะ
<laughs>
ทำแผลคืนเดียว
เออ
ออกเลย
ตอนโรงพยาบาลเลย
ตั้งกี่พัน 2,000 กว่า แต่ยังดีที่ว่าใช้ประกันสังคมได้
อืม
เพราะว่าตอนแรกเขาไม่ใช้แล้วว่าประกันสังคมอยู่ที่ชลบุรี ต้องไปรักษาที่นู่น ไปใช้ฉุกเฉิน ใช้ฉุกเฉินเสียแถว มันพันกว่า 2,000 นี่แหละ
2,000
2,000 อ่ะค่ารักษา ล้างแผลไม่ถึงคืน มันปีใหม่เลยฉลองปีใหม่เลย
เรียบร้อยเลย
เทเลยแทบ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 
รถเละนะ
ก็บอกโชคหลุด ไอ เกโยงเบี้ยว
อ๋อ
หน้ากากแตก บางโคนแตก
แต่หมด
เพลาหลังเบี้ยวพักเท้าหายข้างหนึ่ง พักเท้าหลังหาย ก็รถมันแรงอ่ะครับ
<laughs>
ตอนแรกวันอันนี้
อะไร
ก่อนที่จะล้มมัน ไอ้นั่น
กินไส้คิว
ยัง
คิว
ยัง
อีอย่างแล้วใครกินไส้หมด
ไอ้หมวยเจ้า ไอ้ที่อยู่ในจานนะ ฮะ ไอ้ที่อยู่ในจานนะ
เดี๋ยว กินไส้กิน
ไม่ใช่แม่กินข้าวหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึง
ฮะ
เดี๋ยวกลับมาทำใหม่ กินข้าวก่อน
เดี๋ยวก่อน
ข้าวเที่ยง เมื่อบ่าย
บายเหรอ บาย
คิดว่ากินข้าวก่อน
ไปดูต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ